สวัสดีจ้าทุกคนวันนี้แม่วาพากินพาชมข่าวนะคะ ทุกคนวันนี้พากินหมูกระทะ นายน้อยจ้ะทุกคน
ที่นี่มีคนละครึ่งด้วยนะจ๊ะทุกคนจ๋า
ใช่มาใช้คนละครึ่งจ้ะ คนเยอะมาก จ้ะที่กำลังย่างเลยนี่ของเล
เติมน้ำหน่อยไหมนะน้ำแห้งมาก
ของเลชอบกินอย่างนี้แต่ก็นี่เป็นไฟของเล บางทีบางทีก็ ที่เป็นคนอันนี้ให้ย่างให้
มันไม่ได้แห้งมาก
น้ำแห้งเร็วต้องไปเอามาอีกเนาะ
ถ้าน้ำมันเยอะเกินมันจะย่างไม่ค่อย ติดมากแต่ฝั่งนี้มันแห้งแห้ง
มากินด้วยกันจ้ะทุกคน
ทำขา
เราได้กิน
สวัสดีค่ะ นี่นายน้อย
เห็นป่ะ
ย่างอยู่ ค่ะย่างอยู่จ้ะ
อร่อยมากจ้ะทุกคน
มันร้อนนะต้องตักใกล้ ใกล้ไป เนี่ยค่ะ
สวัสดีจ้าทุกคนมาจ้ากินด้วยกันจ้า อันนี้ท้องปลาแซลมอนจ้ะทุกคน เปื่อยดีมากเลย
มาม่าขี้เมา หากินไปเรื่อยแล้วก็เอาข้าวผัดมา
เนื้อหลายอย่างเนาะ อร่อย เต้าหู้ปลา น้ำจิ้มอร่อยมากจ้ะทุกคน โอ้โหเชื่อหมูสามชั้น หมูสไลด์ ลูกชิ้นลื่นหยิบไม่ได้
ต้องใช้ช้อน
ลูกชิ้นจ้ะ น้ำจิ้มเขาอร่อยมาก ปูอัดจ้ะ อร่อยมาก
แต่ว่าที่กินข้าวโพด
ไปเอาท้องปลาแซลมอนมากินก่อน
จานนั้นมันเทรวมๆกันดิ มากินกันจ้า
ลูกค้าเข้าไปก็คุยกัน
นี่จ้าขนมปังทำเองนะคะย่างเองทาเนยเองทำเองทุกอย่าง
เก้าสิบแปด
จ้ะ กินของคาวเสร็จต่อด้วยขนมหวานจ้ะทุกคนมีไอติมด้วยนะ
เก้าสิบแปดอยู่ครับ
อืม
นี่เลยกินขนมปังทาเนย
ต่อ หน้าผู้ชายตัวแถวเลย
ลุยน้ำตาล ออย
เก้าสิบเก้าตำรวจ
นี่แหละ
ทำเองต้องอร่อย
เก้าสิบเก้าต่อที่ผู้ชายผู้ชายเลย
ไอติมข้างหลัง
ลูกค้าเข้าเก้าสิบแปดอยู่ไหนกันด้วยกันอยู่เก้าสิบเก้าต่อแถวนะพี่ที่หลังที่แถว
ไม่ว่าของคาวกินยังไม่หมดเรากินยังไม่อิ่มเลย
ต่อแถวที่ผู้หญิงเข้ามาต่อแถวเลย
เป็นไฟรายทั้งหมดอะ
ครับต่อไปจะเรียกคิวสีชมพูนะครับพี่
ไม่มีเป็นไฟรายแล้วอะ
วันนี้แม่วาเน้นเอ่อท้องปลาแซลมอนอย่างนี้คนเนี่ยนิ่มๆนะจ๊ะ
ใช่เหลือเกิน
<laughs>
ไอ้ดูก็หิวค่ะ
กับหมูสามชั้น
คืออยู่บ้านทำ
<laughs> จ้ะกินด้วยกันจ้ะทุกคน
ที่อะไร กินหมูชิ้นนี้น่ากินอ่ะ
มีลูกค้าเนี่ยโบนัสอยู่นะครับพี่แล้วก็คิวครับเดี๋ยวลูกค้าที่จองคิวเข้าห้องน้ำก่อนได้นะพี่เข้าห้องน้ำก่อนได้นะครับ
แล้วก็คลิปข้างนอก เอาชิ้นหนึ่ง ลองชิมดู อืม
ผมก็คุณลูกค้ารถที่ใช้คนละครึ่งนะครับลูกค้าเติมเงินเข้าแอร์
แม่กด
ไม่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 
ได้เลยนะครับพี่ลูกค้าเติมได้เลย
จะ ลาเลย เดี๋ยวจะลาเลย
อืมฉันไปก่อนนะคะ
จ้าทุกคนขอบคุณที่เข้ามารับชมให้กำลังใจนะคะ ทุกคนจ้าขอบคุณมากๆจากใกล้มาก <laughs> เดี๋ยวทุกคนไปไปนะคะทุกคนจ้าสวัสดีจ้า บ๊ายบายเดี๋ยวจะไปพักคลิปก่อน
ยิบยิบ
อาจจะค่อยๆหมุนค่อยๆหมุนไปคนเยอะมากทุกคนดูดิเยอะมากนะ
แม่ แม่อนุญาตห้ามถ่ายพอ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 
อ่า
พอแล้วพอ
เห็นไหม
ค่ะ เปล่าเลย
ไหนอ่ะ
ข้างบน
อยู่ยัง